อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหินแบบนี้เลยหรือยังไง ดูเหมือนเป็นหินเลยนะทุกคนเป็นหินเหมือนหินกระจกไหม เดี๋ยวนะทุกคน สบายดี FC บาสตีทุกคนสวัสดีจ้าโอเคทุกคนเมื่อนี้บาสตีกะจะพาทุกคนมาเที่ยวอยู่ที่ Kanchanaburi เช่นเก่าเนาะ เช่นเคยคือเก่าเลยแหละเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปวัดถ้ำเสือนะตอนนี้บาสตีก็ยืนอยู่ที่บริเวณ สะพานสั้นที่สุดในประเทศไทยนะทุกคนหรือว่าสกายวอล์ก Kanchanaburi นี่เดี๋ยวบาสตีจะพาทุกคนขึ้นไป ส้มบรรยากาศด้านบนและก็ย่างบริเวณสะพานกระจกเนาะมาเบิ่งกันว่าจะมีความหวาดเสียวขนาดใดล่ะกะบาสตีจะกล้าย่างหรือบ่นะคันบ่กล้าย่างก็ต้องขอโทษขออภัยนำทุกคนดีเลยนะ บาสตีก็ค่อนข้างรู้สึกว่า บ่แม่นค่อนข้างเนาะ ย่านความสูงนี่ สะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทย ก็ ในประเทศไทยนะทุกคน อันนี้เนี่ยนะสะพานเนี่ยข้างล่างนี่แหละ <laughs> ว้าวทุกคน ตรงนี้จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนสวนสาธารณะนะ สิเป็นคล้ายๆแบบสวนสาธารณะนะห้ามสูบบุหรี่ห้ามนี่นั่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์น่าจะเป็นพื้นที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเนาะ ว้าว เดี๋ยวบาสตีจะขึ้นไปด้านบนเนาะ จุดบอนขึ้นบริเวณอยู่บอนหัน น่าจะขึ้นฟรี <coughs> จาม ว้าว โอ้ my god สวยจริงสกายวอล์กเมืองกาญจน์สุดยอด ความสูงประมาณ12 เมตรนะ แล้วก็ยาว150 เมตร แล้วก็เราจะมองเห็นวิวแม่น้ำทั้ง3สายที่มาบรรจบกันนั้นที่เรียกว่า วิวครบจบในที่เดียวเนาะเหมาะจริงๆกับการถ่ายภาพ สุดยอด โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขึ้นอยู่ฝั่งโน้นนะ ไป let's go ตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาเลยนะ ราคาคนละ60 บาทนะทุกคน60 บาทอันนี้จะเป็นลิฟต์ขึ้นข้างบน โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูฝั่งนู้นก่อนเนาะ จะเป็น ตรงนี้ก็ดีนะทุกคนมัน ดูโล่งๆแล้วก็ดูสะอาดเหมือนเป็นแลนด์มาร์คเหมือนเป็นสกายวอล์กโอ้นี่มาดูนี่ก่อน มาดูนี่ก่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหินแบบนี้เลยหรือยังไง ดูเหมือนเป็นหินเลยนะทุกคนเป็นหิน เหมือนหินกระจกไหม เห็นไหมทุกคน โอ้สวยจริง นะ โอ้ บรรยากาศถ้าใครไม่มาต้องมานะ ห้ามพลาด เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนะจะพิชิตความสูงดู เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อว่าผมมา Kanchanaburi เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะบริเวณตรงนั้นจะเป็นป้าย ของกาญจนบุรี สะอาดสะอ้านดีนะแถวนี้ นี่ กาญจนบุรีไม่ใช่กาญจนบุรีนะทุกคนนี่ถึงแล้วจ้า โอ้โห สุดยอด โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดภาพผมจะขึ้นไปถ่ายข้างบนให้ทุกคนดูเนาะตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกผมต้องรีบทำเวลาแล้วล่ะทุกคน โอเคนะทุกคนเนี่ยก็เดินเข้ามาข้างในนะ ก็จะใส่เป็นถุงเท้าแล้วก็จะมีล็อกเกอร์เก็บของนะ เนี่ยก็จะเป็นลิฟต์แล้วก็จะมีบันไดด้วย
ฝนจะตก
อย่าตกนะ
สิตกแล้วสิตกแล้วเนี่ยนะ
อุ้ยสูงอยู่นะที่
มาแล้วเอาขึ้นมาฝนมาพอดีเลย ไปทางไหนล่ะ
ไปจุดชมวิวนู่นก่อน
โอ้เพื่อนเชียงคานเชียงคานครับตัวนี้
โอ้ยไม่น่ากลัวหรอก
เชียงคานครับกันนี่
ว้าว โอ้ย
บันไดโน่นนะ
โอ้ยทีมันก็แอบเสียวอยู่นะ <laughs> เรียนรอก่อนดิ ที่ถือก่อน
แต่คือหลาย
ก็รู้สึกว่ามัน ไม่ได้ขาสั่นขนาดนั้นนะ
เราจะไปเชียงคานนี่ยืด ลองเหยียบแล้วลองเหยียบแล้วมันล้าวเล็กๆมันคืออยู่
ยันดึง จะเอาฮากันถึงไหน
ให้กล้องมันมืดแล้ววะ
มองมาเรื่อย
เดินนะครับเดี๋ยวถ้าฝนตกต้องลงหมดนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับไปถ่ายไอ้ไกลมาหาใกล้ดีกว่า
ตั้งแต่เช้าวันนี้หรือเปล่า
กล่องมันมืดเดี๋ยวไว้ตีเบิ่งบ่เห็นแล้วนี่
ฮะ
กล่องมันมืดนะ
เอาไปยังกันครับ เราต้องรีบไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยวฝนมันตกเดี๋ยวเขาจะไล่ลงหมดเลยอ่ะ
ลอยดีกว่า
เดี๋ยวได้ไปถ่ายรูปก่อนที่ไป
ไอ้
พี่ยนต์เราต้องรีบไปถ่ายรูปอ่ะ
ลงคืนตัง
โอ้ทุกคนน่าเสียดายนะตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าฝนมันตกเจ้าหน้าที่จะให้ลงหมดเลยนะเพราะว่าในกระจกมันจะลื่นอันตราย โอ้โหวิวทุกคน สวยแท้
ไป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  เด็กๆอยู่ไหน
อุ้ย
ลง ต่อเรียนติดของ
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นตัวสลิงเนาะ
สลิงยึด
ดึงยึด แล้วก็เป็นเสา แล้วก็ตรงนั้นก็จะยื่นออกไปอีกโอ้ย พี่ยนต์ถ่ายรูปไปหน่อยพี่ยนต์ อ่ะ แล้วฝนมาแล้ว
เดี๋ยวอะไรครับ
อ่ะ
หนึ่งสอง นี่มีกับเราสองคน
อ้าว มาฝั่งนี้ต่อทุกคนเดี๋ยวผมต้องรีบเดินเลยนะ ว้าวไอ้นี่ยื่นนะพี่ยนต์
อะไรนะ10 แม็กอะไร10 แม็ก
ก็คือแม็กซิมัมก็คือไม่เกิน10 คนให้เดินมา
เป็นว่าสิโอ้ยฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว ทุกคนฝนเริ่มลงเม็ดแล้วทุกคน โอ้ พี่ยนต์ถ่ายรูปพี่ยนต์ ตื่นเต้นทุกคน
อ้าวหนึ่งสอง
ถ่ายรูป โอ้โห มา พี่ยนต์ถ่ายไหมจะถ่ายให้
ไหน
เอายืนถ่ายมาทั้งทีเลยโหลื่นได้พี่ยนต์ระวังนะลื่นพี่ยนต์ ไป
นี่จะตีนเปล่าลื่นเลยเนี่ย
ค่อยๆเดินนะพี่ยนต์ลื่นจริงๆ
ลื่นเนี่ย
นะทุกคนตอนนี้ก็ บรรยากาศคือไม่เอื้ออำนวยเนาะผมต้องค่อยๆเดินกลับแล้วเพราะว่าฝนมันเริ่มลงเม็ดนะมันลื่นลื่นมากๆแต่จริงๆวิวดีมาก ตรงนี้นะก็จะเป็นเหมือน ตัวเหล็กยื่นออกมานะตอนนี้ก็จะเดินไปแบบเห็น แม่น้ำนะตอนนี้ฝนตกแล้ว พี่ยนต์เราต้องรีบลงแล้วนะพี่ยนต์ ฝนเริ่มตกแล้ว เริ่มลื่นแล้ว น่าเสียดายอ่ะมา โอ้ ฝนตก Kanchanaburi Skywalk กาญจนบุรี สุดเกิน <laughs> ว้าวฝนเริ่มตกแล้ว อ่ะ ยังเดินทีหลังเนี่ยไปเร็วๆเจ้าหน้าที่เรียกแล้ว <laughs> แต่ว่าพี่ยนต์ต้องถ่ายรูปให้ผมอีกทีหนึ่ง เอาเลย ถ่ายเลย
หนึ่งสอง เขา
ไป
คือสิว่าซุมนี่คือหัวบื้อตื้อแท้
ไม่หรอกเขาก็เดินไปอยู่เนี่ยเราก็ค่อยๆเดินไปเดินเร็วไม่ได้เห็นไหมทุกคนนี่คือเม็ดฝนนะถ้าเดินเร็วไม่ได้นะ อันตรายนะ ถ้าเราถลายไปนี่ขาเราลงไปรั้วกันนี่ เรียบร้อยนะพี่ยนต์ น่าเสียดายนะทุกคนเดินไปฝั่งนู้นน่าจะไม่ทันแล้วแหละ ไม่ได้เนาะเจ้าหน้าที่บอกว่าร้อย
อยู่คนหยุด คนหยุดก่อน
ถ้าฝนตกกันต้องไล่ลงหมดนะเพราะอันตรายจริงๆมันลื่น
คนหยุดนั่น คนหยุดขึ้นมาใหม่ นั่นน่ะเขายังอยู่
ตรงนี้ต้องเข้าไปหลบไอ้ตรงที่ทางลงลิฟต์นะ
ใช่
ว้าว
ไปหลบก่อน
โอเคทุกคนทริปนี้ก็จะประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะคลิปหน้าจะไปไหนก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปกาญจนบุรีหรือว่าสกายวอล์กกาญจนบุรีไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
ไหมวิวนี่ก็สวย วิวนี่